เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอ เอส เค Channel ครับอยู่ผมออมสินคนเดิมครับเพิ่มเติมคือ มากับเพื่อนหนึ่งคนครับ ที่เขาชื่อว่า Nether Channel นะครับ หนึ่งนะครับ
Edition หนึ่งจุดศูนย์จุดห้าจุดห้าสี่ วันนี้เราก็อยู่กับคุณ เอ ซี เค Channel นะครับ
ครับ
เออ ท่านประยุทธ์ครับ คุณอยู่ไหน นั่นไงท่านประยุทธ์ ท่านประยุทธ์มานี่ครับ ผมจะขอหวยคุณ
ไป
ไป ท่านประยุทธ์
ประหยัดประหยัด เอาอันไหนดีอันแรกไหม
เอา
อันแรกเลย
ป้ายแรก
ไปแรกเลย
ทำไมมันชอบแหลกตอนนี้ เข้าตลอด
มันโหลดไง
มันจะมีหน้าบินมาตลอดเลยขี้เกียจบิน เอาสีน้ำเงินน้ำเงิน สีน้ำเงิน
เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปอะ ลืม
อืม
รถก็ติด
บอกคน คนไทยสีน้ำเงินนะแสบ
สีน้ำเงินเหรอ อ่ะ
อืม อืม ท่านประยุทธ์พวกเราเป็นคนดี ส่วน Power Ranger มันเป็นคนร้าย เอาเก็บไมค์ครับ ท่านประยุทธ์ ไม่คือ
เดี๋ยวตัดคลิปก่อนคนกว่าจะเข้า
บอกว่าแหลก แหลกก็เรื่องของมึงสิครับ
เหลืออีกสามคนรอ รอคนเข้าเกมอีกสามคนนะครับ
ถ่ายคลิปแล้วจบ <laughs>
ช่วงนี้ก็รอไปก่อนเอาล่วง
เฮ้ย เจอท่านคน เจอท่านประยุทธ์อีกคน
ไหน
ดู
เฮ้ย
นี่นี่นี่ นี่ท่านประยุทธ์อีกคน
skin เหมือนเราเลย
แต่มันอยู่คนละสี
skin หายอ่ะ ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวไปโหลดใหม่
เรามี เรามีเทคนิค อยากรู้เปล่าเทคนิคอะไร
อะไร
ขอบล็อกไปสีข้างๆอ่ะ
มันใช้บล็อกเยอะ
อ่ามีคนบอก หยัด มันต้องใช้บล็อกเยอะแต่มันมีโอกาสชนะสูงไง ไม่เหมือนกับลุย ลุยอ่ะ เดิน เดินไปแบบชิวๆ
เหลือหนึ่งคนเริ่มเกม
อืม อีกคนมันไปไหนวะ
ฆ่าตัวตายแป๊บ
อุ้ย รีบเข้าตีพวกชะนี ขอสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft Pocket Edition
สี่สาม สอง หนึ่ง
หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ของกูเอ้ย โดนไอโดนไอสตีฟแย่ง What the freak
เฮ้ยด่านใหม่เหรอ ไม่เคยเห็น
เฮ้ย อันนี้ด่านเก่ามันเคยมีมาก่อน
ไม่เคยเห็นไง
ก็อยากรู้ว่าคนนี้คือใคร ใครก็เป็นคุณออม เอส ดี เค Channel นะ ครับ
เอ เอส เค
เออ
อะไรเนี่ย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดมากทำเพลงไป ไปสีอื่นเลย นี่ ปึ๊บ
ไม่ต้องกันเตียงหรอก
เต็ม กันเตียงกันเตียงเลยกันเตียงเดี๋ยว
เฮ้ย ทำไมด่านนี้มันสั้นจังเลย
กันเตียงด้วยนะ มีคนชอบต่อบนแล้วมาขุด ขุดอ่ะ
ก็คอยดูแล้วกัน สายเกรียนไง
อึ๊ะอึ๊ะไอไอนี่นี่
เฮ้ย ขอบล็อกหน่อยจะถึงกลางแล้ว ดูดิอีก
ไม่ว่า
อีกนิดเดียว
คุมเตียงแป๊บ
เฮ้ย เออ คุม คุมไว้ มันมีคนมา ถึงกลางแล้ว ใครวะยืนฟาร์ม ไปไป ต่อไปตุ๋ยแล้ว
เดี๋ยวต่อไปตุยไปแล้ว มันยังไม่รู้ตัว เราต้อง
มันอุดเตียงยัง
หน้าตี
เราต้องอุดเตียงก่อน
มันอุดแล้วอะ เราอุดแล้วเราอุดแล้วคุณเอกประยุทธ์ ยุทธนิเทพจุงกระเบยเดนูไปแล้วให้โดนูต่อแทนเราต้องการอาวุธ เอาเหล็กมา ได้แค่สองอันว่าแต่ฟิก อุ้ยอุ้ย
What the fuck
ส่งไปเยอะๆสิ
เฮ้ย มีคนสะมีคนไปแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ต่อสูงดิเพื่อน
มึงมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอสีเขียวนี่ คิดว่าเก่งเหรอ คิดว่าเก่งมาทุบเตียงแบบ easy easy
เอื้อล่วง
เดี๋ยว นะ
บัก
ลวก ลาก่อยเพื่อน เดี๋ยวปักคู่ไปให้
มีใครต่อถึงกลางยัง
ต่อถึงทุกคนเฮ้ยสีเขียวมันมาสีเขียวมันปิดทางสีเขียวมันปิดทางเฮ้ยโดนนุกนุกมันโปหรือเปล่าเมื่อกี้นี่ตาลายลายหรือตูฝันไปเอง เฮ้ยรีบบุกบุกเขียวเลยบุกเขียว ตอนนี้นี่เราถึงสีเขียวแล้ว แลกที่ขุด ไปเลยออม
อืมเตียงพังแล้ว
เอาอีชิบหายที่ไหนไหนมันขุดอืออีแดงอีแดง
เตียงสี
หน้ามึงแดง
เตียงสีแดงพี่ไปพี่ไปพี่ก็แก้แค้นมันแหละ มันทำของเราพังไงเอาแล้วพี่ก็ตายแล้ว
แก้แค้นด้วยแก้แค้น
อืม ตายแล้ว
เดอะนูบเยี่ยมมาก
โอ้ทำไมมันจบเร็วจังเลย
เพื่อน
ตายยัง
ตายแล้ว
ออกออกออก
เดี๋ยวจะ
ทับล็อบบี้ทับล็อบบี้
ออมตายยังอ่ะ
ตายแล้ว ทับล็อบบี้เลย
ขับล็อบบี้ อืม ครั้งครั้งนี้ต้องไม่ ต้องคุมเตียงก่อนค่อยต่อไปสีอื่น
ใครมาหล่อยวะ
นะ
สีอะไรมาหล่อยสีแดงปะ
ไหน
มามาอยู่ที่หน้าเดิมละ พี่ว่าสีเหลืองชนะ
เรายังไม่เห็นออมเลยเฮ้ยท่านประยุทธ์ท่านอยู่ไหน ประยุทธ์นี่ไงมาประยุทธ์ไปกันไปเลือกป้าย
เห็น skin พี่เต้ด้วยไหน อยู่ไหน
อืม จะอยู่ป้ายไหนดี ป้ายสี่ป้าย
ไหนละอาชิอาชิอยู่ไหน
เข้าไปสี่
โหคนจะเต็มละ
เข้าไปสี่คนใต้เต็มแล้ว เข้าไปสี่เลย เข้าไปสี่ยัง
เข้าแล้วเข้าแล้ว สีอะไรสีอะไร
สีน้ำเงินสีน้ำ น้ำเงิน
โอ้ยค้าง นั่นไง
แค่เกมแรกพวกเราก็แพ้แล้วเนี่ยแพ้ไอ้แดงหน้ามันแดง
อ่ะสีน้ำเงินละไหนอาชิ
อ่ะ อยู่ใส
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย เห็นแล้วสกินประยุทธ์
พี่ เดี๋ยวไปยืนบนรั้ว
นี่ไง ประยุทธ์ประยุทธ์เห็นแล้วเห็นประยุทธ์แล้ว
แปด
เจ็ด หกห้าสี่สามสอง
ตาย
อ่ะลาก่อยเพื่อน ปึ๊บ
เฮ้ยอยู่ตรงไหนวะ
ชึบคุมเตียงด้วยคุมเตียง
โหด่านนี้
ด่านนี้ไม่ใช่ด่านใหม่แต่
อันนี้อันนี้เคยเล่น
แต่มันแค่ อืม มันมีมีอีกทางอ่ะ
เฮ้ยขอ ขอดิ จะทำบล็อก
เฮ้ยมันบอกว่าอย่าอย่าต่อไปกลางได้เลยเพื่อน
อ่าต่อข้างต่อข้างเอา
อืม
เคเค
เพราะไม่งั้นอีแดงมันจะมาอีก กูเกลียดอีแดง ฟักยูแดง อืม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 แบ่งบ้างสิ อืม
คุมเตียงคุมเตียง
แร่ มันไม่แบ่งแร่ขี้สักก้อนเลย โอ้ยแบ่งกูบ้าง กูขาดแคลน ขาดแคลนกู
คุมเตียงแบบมาตรฐาน
กู
เอ บี ซี
มาตรฐาน นี่เป็น มาตรฐานที่ยังถือว่าอ่อนมาก เราต้องหากล่องมา เฮ้ย ไอ ไอสตีฟมันจะต่อไปกลาง หาที่ขุดมาขุดมา
อย่าดิ
อย่าให้มันไปกลาง แรกที่ขุดปึ๊บ อ้าว ไม่พอ
ต่อให้นี่ก่อนดิ
หาที่ หาที่ขุดมาขุดเร็ว
อยากเล่นกับไอ้ต้าด้วย
อืม
ต้ากับมิกอะ
แต่ตา ตาไม่อยู่อ่ะ
ต้า ต้าเขาติดเรียนไหม
อืม สมัยนี้เรียนมันเยอะ เกลียดหนังสือ
หึ
ขุด ขุด ขุด
อ้าวมีคนมาอุดแทนละ
ห้าม โอ้ยมึงยังจะ
พี่เองแหละ
มีความต่อนะ รีบๆไปแม่งกูจะ อืออือเก่งเก่ง <laughs> ตายห่าเลย <laughs> ความสะใจ
ใครตาย
สีอื่นกัน สีแดง แดงตายห่าแล้ว
อืม
สีข้างๆเราก็คือสีเขียว
สีแดงอยู่ตรงข้ามเลยเหรอ หรือว่าไง
สี เออ ไม่เห็นชื่อว่ะ
ดูดิสีที่พี่ต่อไปนี่สีอะไร
เขียว
อ๋อ เห็นใช่ไหม
ใช่เห็น มีพวกชะนีเต็มไปหมดเลย
ขอบล็อกเพิ่ม
ไม่อะ มันโยนให้กันไม่ได้อะ ต้องไปหากล่องมาใส่
โยนได้ไหมเหรอ
ไปแลก โยนได้อะ แต่ไม่รู้ว่าบล็อกมันไปอยู่ใสอะ มันโยนแล้วบล็อกมันไปไหนไม่รู้อะ ตอนนี้เครื่องร้อนมาก ต้องรีบทำให้มันจบจบ
เครื่องร้อนนี่แบตจะหมดหรือว่าไง
ไม่แบบ เล่นเกมเยอะอะ แบตยังไม่หมดอะ ยังเหลือห้าสิบ โทรศัพท์ยังไม่บึ้ม โทรศัพท์ยังหายใจ
โอ้ยแหลกแหลกอ่ะไปต่อเลย บล็อกเหลือหนึ่ง
อ้าวอ้าวอู้ ลืมกดย่อ แน่
อะไรวะเนี่ย
สิ่ง อืมตายลาก่อยประเทศไทย อย่ามาแย่งนะคุณผู้หญิง อย่าแย่งนะครับ
เอ้าเฮ้ยใครทำอะไรไว้วะเนี่ย
โอ้ชิ
ประติมากรรม
มันทำปฏิมากรรมอะไรกันไม่รู้
แล้วทำไมไม่ทำตรงบ้านตรงเตียงอะ มาทำอะไรตรงนี้
มันน่าจะทำนะ มันห่วงแร่ขี้อะไรนักหนา แค่ขี้อันหนึ่ง
เออได้ละ
ไปเลยออม เซฟส่งไลน์มา
มา
ได้เวลาแก้แค้น แต่สีแดงตายไปแล้ว
สีเหลืองมีห้า สีเราเยอะสุดได้เปรียบ
อืมได้เปรียบ
กล้าพูดเลยได้เปรียบ
กราบรถกูอีเขียว อย่าให้ต่อ ต่อบล็อกต่อนะเฮ้ย สีเหลืองมัน hardcore สีเหลือง hardcore สีเหลืองมัน hardcore
ยากเหรอ
แอบ hard มันเทพอะ
เฮ้ยลืมเอาที่ขุดมา
เอามาแล้ว
ตามพี่มาอยู่ใช่ไหม
ฮะ
ตามอยู่ปะ
ยังตามอยู่เนี่ย มีที่ขุด ไม่ต้องต่อบอลไม่ต้องต่อบอลเดี๋ยวตาย
ต่อดิ
เฮ้ยเหลืองบุกเหลืองบุกไปคุมเตียง
ไม่เป็นไรมีคนอยู่เยอะ มาเขียวกับพี่
แต่ ห่วง ห่วงเนี่ยแหละไอ้เหลืองนี่มันก็ โคตรจะ hard มันจะเก่งไปไหนวะ
เหลืองโหดไง
เหลืองมันโหดมันมีคนโหด
มีคนเล่นเป็น
อืม ส่วนพวกนี้มันเล่นไม่เป็นกันสักคน
อืมครับเหรอ
นึงนะโทรศัพท์เปียก
โทรศัพท์ ไม่ใช่บล็อกบล็อกหมดยัง
ยัง ซื้อมาหนึ่งชุด
หนึ่งชุดโอเค
โห ดู ดูดูดูของมันดิ
โอ้โห
ไม่อยู่ฐานด้วย อ๋อสีเขียวมันหมดแล้ว เออ
เขียงตายห่า
ลงเลยลงเลย
กระโดด
เอ้าล่วง
อือ รอด
กระโดดพลาด อันนี้เหลือสีเหลืองใช่ไหม
อืมสีเหลือง สีเหลืองตายห่าแล้ว
เฮ้ย
เพื่อนเราขุด
เย้
ไปฆ่าเหลืองเลยฆ่าเหลือง
มือเปล่าก็ซ่าได้อะ เอาดิ
มือเปล่าสร้างได้
เป็นไง
อืมเท่มาก
เฮ้ยจะชนะแล้วเหลืออีกสามตัว
หายแล้วเหลืองมันเหลืองลุ่มเหลืองลุ่ม ช่วยกูด้วย
มือเปล่าก็ซ่าได้มา มาดิมาดิ
มือเปล่าจ้าด
มือเปล่ามาดิ
ใส่ชุดเกราะ
มาดิมาดิไม่กลัวใครกลัว มาดิไปดิ
มันจะเป็นหมาหมูทำแสงเลยวะเนี่ย
อ้าวแย่งคิวทำไมวะ
โดนหมาหมู
เอื้อ
ประสบความสำเร็จมาก
ตาย ท่านประยุทธ์โดนฆ่า
ไป อ้าวโต โอ้ดาบหิน ลาก่อยดาบหินทำไมตู้ต้องตก
ไปฟาร์มสี
และทำไมตู้ต้อง
เขียวดีกว่า มีคนไปฟาร์มนะ
ไป ขโมยของทำไม ข้างเกอ
เฮ้ยสีเหลืองโหแม่งอยู่ฐาน
สีเหลืองอยู่ฐาน
ไปซื้อของอยู่
ไปหา หาวุธหาวุธ
มาตัวตัวไหมล่ะ เดี๋ยวชนะด้วยมือเปล่าอ่ะเอาดิ เอาดิ
ลุยเลยลุยเลย
ชนะด้วยมือเปล่าอ่ะแพ้ เฮ้ยลวงคู่
เหี้ยผู้หญิง
ลวงคู่
จะคุณทำสิ อ่ะ
เป็นไงลวงคู่ อ้าว สายหลุด มือเปล่าก็ซ่าได้ เอ๊บ อุ๊บ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน เฮ้ยอะไรอะไร ทำอะไรเพื่อนจะทำอะไร เฮ้ยหนีดิ อยู่ไหมล่ะครับ ตอนนี้บล็อกพร้อมแล้วอะ มาเลยฮะ ก็เออ อุ๊บอุ๊บ อุ๊บ กลับไปดาบ ปั๊บ อาหาร ฟูบฟูบ ไปแจกมันให้หน่อยตัวหนึ่ง โอ้โห กูว่า เฮ้ยทำไม ทำไมวะ งงทำไมแพ้ตัวเดียว งงเว้ย งง อยู่กับท่านประหยัดแล้วจะชนะ โอ้ย โอ้โห ขึ้นไปไหนวะน่ะ เย้ อย่างนี้เพื่อนเราก็ขึ้นว่ะ ขึ้นว่ะ ขึ้นว่ะ อยากเห็นเบ้ามือเปล่าก็ซ่าได้อะ ฮะ เห็นเปล่าไอ้หนู ไอ้สอง ไอ้สอง มือเปล่าก็ซ่าได้เว้ย โชว์ ถึงสายจะหลุดเลย โอ้ย ฝนตก
แล้วป่ามาบอกว่า รีบไปอาบน้ำเดี๋ยวผมไฟดับ
เฮ้ย เฮ้ย มีอะไรทำอะไร โอ้ยล่วง เห็นปะวะ ไม่เห็นใช่ไหม
พอเร็วๆเข้าเดี๋ยวอาบน้องอาบ